สวัสดีครับทุกคน
ทำกะเพราทำกะเพรา
วันนี้วันหยุดเดี๋ยวเราจะลงไปทำ
กะเพรา
ใครอยากกิน ดีดาอยากกินหม่าม้าอยากกิน เดี๋ยวเราก็ลงไปทำกัน หุงข้าวก่อนเนาะ
ข้าวเหลือน้อยเอาเทให้หมดเลย ไม่กินหมดเลยเหรอ
โดยประมาณ ประมาณ
พอแล้วพอแล้ว
อุ้ยเหลือหน่อยนึงไปหมดเลย หมดแล้ว
โอ้ หมาปะ
ไปซาวน้ำไป ใส่น้ำลงไป นิดหน่อย
พอแล้วยังพอแล้วโอเค
พอแล้ว ซาวน้ำเอา
โอเค เดี๋ยวต้องล้างให้เสร็จก่อนป้าแล้วก็
ไม่ต้องกลัวมันเจ็บค่ะ คนๆเลยค่ะ
ไม่ต้องกลัวมันเจ็บหรอ
ค่ะ มันไม่เจ็บค่ะ คนๆเลยค่ะ
ฮะ ไว้กินตอนไหนเหรอ กินตอนเย็นมั้งน้ำลิ้นจี่
ปรากฏน้ำใส่
กดน้ำใส่ไม่ทำหรอ
ใช่กดน้ำใส่
พอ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 
ยังใส่อีก
เอาเหรอ
ใส่ท่วมข้าวเลย
ข้าว น่าจะท่วมแล้วแหละแต่ว่าข้าวตรงนี้มันไม่เอาแล้วพอแล้ว
พอ ไหนลองดูสิท่วมยางจัดข้าวให้มันเสมอเสมอกัน
ท่วมมัน แต่ว่าหนูทำแล้วหกนิดนึง น่าจะเสมอแล้ว
ได้ไหมเนี่ยเอาข้าวที่อยู่ข้างๆลงไปด้วย เขี่ยลงไปด้วยเนี่ยข้าวข้างๆอ่ะ
โอเค
เด็กๆก็สามารถฝึกหุงข้าวได้ใส่หม้อค่ะ เชฟ เนี่ยปิดฝาเดี๋ยวป๊าเสียบปลั๊กให้
ปิดฝา หุงยัง
โอเค
หุงยังหุงอุ่นละเหลืออะไร
ปึ๊บ เปิดสวิตช์
เอาสวิตช์
เปิดสวิตช์
สวิตช์
กดหุงด่วนไปเลย
หุงด่วนอยู่ไหน
หุงด่วนอยู่ไหน
นี่นะ
ใช่ โอเค เสร็จเรียบร้อยหุงข้าวเสร็จ ต่อไปเราไปเตรียมอะไร
วัตถุดิบทำกะเพรา
ไปกะเพรา
เด็ดใบกะเพรา
เดี๋ยวไปกะเพรา
ใบกะเพราเยอะจัง
ใช่
แล้วก็อันที่เน่าอย่างเยอะเลย
โอ้ยังไม่ได้สาไปเด็ดไปกะเพราก่อนเอาชามไปใส่
เอาล้างก่อนไหมอะป้า
ไม่เราเด็ดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยล้าง ทีเดียวป่ะ
ทำไมโตเลอะจังเลยป๊า
ใบมันไอ้นี่ไงเดี๋ยวเราค่อยกวาด เช็ดกวาดเอา ชึบ
มีที่เหี่ยวเหี่ยวเยอะเลย
เหี่ยวหมดแล้ว
ป้าอะไรเหี่ยวก็เด็ดลงไปเลยเหรอหรือว่าไง
เหี่ยวเด็ดไปเลย
อะไรคะก็เด็ดเหรอ
เด็ดไปเลย
โอ้โหหนอนกินก็ ป้าหนอนกินอ่ะ
เด็ดไปเลย
โอ้โห ต้องทำใหญ่กว่านี้ไหมอ่ะ
ล้างให้มันไอ้นี่หน่อยไม่ต้องกลัวเนี่ยเห็นไหม ล้างไม่ต้องขยำแค่แบบให้มันไอ้นี่เฉยๆเดี๋ยวมันช้ำไปมันช้ำเกินไปขยี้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 ออกเผื่อมันมีดินมีทรายติด โอเคไหม เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เทน้ำออก เดี๋ยวเราจะไปเด็ดพริกกันนะครับ พริกอยู่ในบ้านเราเองไม่ต้องไปซื้อ มาดูต้นพริกอยู่ไหน
อันแดงๆ
ใช่ เด็ดไม่ต้องเยอะ เอาที่ ป้ากับม้ากินพอเอาสัก5 เม็ดพอ
5 เม็ด หาอันแดงๆ5 เม็ดจริงๆ
เอาสีเขียวด้วยก็ได้จะได้สวยๆเอาเม็ดใหญ่
ว้าย ดีนะไม่เอาไม่ออก
ๆพอยัง
นี่ใหญ่มากเลย1 2 3 4 5 6
ได้โอเค พริกต้นนี้นกเป็นคนปลูกให้นะไม่ได้ปลูกเอง
นกคือใครเหรอ
นกก็คือเนี่ยนกที่บินไปบินมาแล้วมันมา ลงมาแล้วมันก็เลยขึ้นมาเป็นต้นพริกให้เรา ลงเต้อยากกินพริกเหรอ
เผ็ดนะ
ฮะ อยากกินพริกเหรอ ไป ต่อไปแล้วก็จะมาสับหมูกันนะครับ วันนี้เราจะกินกะเพราหมูสับใช่ไหม
ข้าว
เดี๋ยวจะกินหมูชิ้น
หมูสับหมูสับ
หมูสับกินง่ายใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องเจ็บมาก
เดี๋ยวเอา ชึบ
มีแบบนี้เหรอ
เอาปังตอใช่ เขาเรียกอะไรนะอีโต้เหรอ
อีโต้ เอาวางไว้ตรงนี้
อันนี้เด็กทำไม่ได้นะ
ทำไม
นี่อันนี้อันตรายมากๆใช่อันนี้มันใหญ่เด็กทำไม่ได้
มีดใหญ่เกินไป
ชึบคมไหมเนี่ยชึบสับให้มันเล็กๆก่อน
ถ้าไม่คมเอาที่รับมีดมาให้
สับถูกเปล่าก็ไม่รู้นะ
ป้าตรงนี้มันยังไม่สวย
ห้ามเอานิ้วเข้ามานะนิ้วขาด นิ้วขาดเลยนะต่อไม่ได้นะ
ไม่ได้ก็ได้
ทำไม
โอ๊ย
ทำไม
หนูปอกกระเทียมนะ
งานหนูปอกกระเทียม
หนูชอบกระเทียม
ไม่อร่อย ล้างหมูก่อนเนื้อหมูไม่มีติด
หมูสับที่ก็แอบติดกันอยู่ ป้าใช้น้ำมันอะไรอ่ะน้ำมันหอยอันนี้เหรอ
ใช่อย่าเพิ่ง เตรียมของให้เสร็จก่อน ต่อไปเราก็ หั่นกระเทียมนิดนึงเอาที่รับมีดไปกัน
หนูหั่นเองหนูหั่นเอง
นี่ เอาอันใหญ่กว่านั้นหน่อยนึง
กล้องร้อนจัง ป้าหั่นกระเทียมไปชิ้นใหญ่ๆนะ
ทำไมเหรอ
มันจะได้แยกออกง่ายๆ
เฮ้ย แล้วเอาลงไปบด
กิน เอาก็ไปซื้อซอสเนาะ
ใช่ใช่
ที่ไหนนะคะ
นี่ไงร้านป้าศรี
ไม่ได้เหรอ
เราอยู่ในบ้านกันปิดประตูก่อน <laughs> มาแล้วมาแล้วเขาไปไหนกัน เขาไปไหนกัน เขาไปไหนกันล่ะ
มันจะตรงไหมล่ะ ประกบมันก็กินหน้าตรงอย่างเงี้ย พอเนี่ยปรับเนี่ยปุ๊บกดไปเนี่ยแล้วประกบไปเนี่ย
<coughs> สั่งอะไรไปแล้วบ้างคะ
สั่งอะไรคะหนูยังไม่สั่งหนูเรียกภาษี
อ๋อ เอาไข่20 บาทครับ แล้วก็ มีซีอิ๊วดำไหมครับขวดเล็ก
เอาขนม จะไปซื้อขนมด้วย
โอ้ซีอิ๊วดำหมด เอาไข่ก่อน
ผัดข้าวเหรอ
จะไปผัดกะเพรา
มันมีเทแล้วเดี๋ยวเทให้หน่อยนะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปซื้อก็ได้ครับ
เทให้ก่อน
หาอะไรกินนะ
ซื้อขนมเหรอ
เตรียมเงินมา ไม่มี ขนมไม่
นี่5 บาทนะ2 บาท
มีหมาแอบส่อง มีหมาแอบส่องอยู่ตรงรั้วประตู <laughs> ไป
ไม่ได้แบบ
เราใช่แอบส่องอยู่
อะไร
มีหมาแอบส่อง มีหมาแอบส่องอยู่ เอาไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ไป ไม่ออกค่ะ ไม่ออกค่ะ โอเค
ป้าช่วย
ป้าสีใจดีครับ แบ่งซีอิ๊ว ดำมาให้ไม่ต้องซื้อ โอเค ได้ของครบแล้ว
น้ำมันด้วยเหรอ มันจะไม่กระเด็นเนาะ
นิดนึง หนูไม่แบ่ง
ว้าวว้าว ว้าว
พอแล้ว
แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ
ใช่ กินอะไรเยอะ หมดเหรอ
หนูชอบกินหมู แค่นี้
อย่าพึ่ง จึ๊บ ผัด ไปที่ผัดอย่าพึ่งให้น้ำมันร้อนก่อนเคลียร์เคลียร์ให้มันกระจาย
ทำไมสีมันเข้มจังอะ
อ่ะไป
น้ำมันอ่ะ
เปียกอยู่ เปียกอยู่
เดี๋ยวเอาทิชชู่เช็ดก่อนว่า ไป
อ้าว
เอากระเทียมลงก่อนนิดหน่อย
ดูจับตะหลิวดิเหมือนกันเลยสองคนฮะ มันมีจับนี้ไว้ให้มันมั่นคง
มันหอมไปทั่วกระทะ
ไป
หมูลงค่ะ อย่าลงเลย สุกใช่ไหม
เดี๋ยวลองชิมก่อน หวาน รู้สึกว่ามันหวานเค็ม ของเราเป็นรสเข้มข้น หวานแล้วก็เค็มผสมกันอ่ะ ไม่รู้มันจะเป็นรสชาติยังไง อ้าวรู้ได้ไงว่าคือรสชาตินั้น ก็บอกไม่ถูกอ่ะ โหแล้วดูนะ แล้วเขาใส่ซีอิ๊วดำจนแบบข้าวมันดำอ่ะดูดิ นี่ข้าวมันจนดำเลย เค็ม ดูทุกคน อร่อย อร่อย